ตอนนี้การต่อสู้ของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานมุ่งเน้นจะเอาตัวรอดด้วยข้อกฎหมายลูกเดียวเพราะหมดปัญญาจะเอาชนะด้วยข้อเท็จจริงเลยใช้กลยุทธ์ร้องเรียนการปฏิบัติหน้าที่มิชอบของพนักงานสอบสวนด้วยการยืมมือปปช.ให้ช่วยจัดการโจมตีความชอบธรรมของพนักงานสอบสวนทั้งที่เดิมก็เคยทำมาแล้วและแพ้ไปแล้วด้วยการวินิจฉัยของศาล แต่คราวนี้ตั้งหลักใหม่ใช้บริการของปปช.ซึ่งตัวเองเชื่อมั่นมั่นจนผิดปกติ สอดประสานกับการออกมาอีกหนของม้าใช้อย่างทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดซึ่งอ้างแล้วอ้างอีกขอเสียสละชีวิตแฉเพื่อชาติทนายตั้มปรับสารใหม่จากเดิมเอาแต่แฉบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.อยู่ข้างเดียวโดยไม่กล้าแตะบิ๊กโจ๊ก คราวนี้ทนายตั้มเปิดฉากแฉเส้นทางการเงินจากบัญชีม้าของบิ๊กโจ๊กด้วยตีคู่กับบัญชีม้าของบิ๊กต่อเพื่อเพิ่มน้ำหนักคำพูดของตัวเองให้น่าเชื่อถือมากกว่าเดิมฟังเผินๆเหมือนจะแฉเพื่อชาติจริงๆเสียที แต่แท้จริงมันก็เป็นแค่เกมของบิ๊กโจ๊กตามเคยการที่ทนายตั้มโวยวายว่าพนักงานสอบสวนทำคดีบิ๊กต่อล่าช้าก็เป็นเหลี่ยมคูทางกฎหมายมุ่งทำลายความชอบธรรมของพนักงานสอบสวน เรียกว่าประสานเสียงเดียวกันทั้งลูกพี่โจ๊กทั้งม้าใช้ตั้ม แถมข้อมูลของทนายตั้มก็คลาดเคลื่อนจากพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนรวบรวมมาได้ ทนายตั้มพยายามนำเสนอว่าบิ๊กโจ๊กได้ส่วยน้อยบิ๊กต่อได้ส่วยเยอะ แต่หลักฐานที่ตำรวจได้มานั้นบิ๊กโจ๊กใช้จ่ายเงินทั้งส่วนตัวทั้งขับเคลื่อนงานสืบสวนสอบสวนและทั้งเลี้ยงสื่อ รวมแล้วปีละกว่า90ล้านบาท ซึ่งจำนวน90กว่าล้านต่อ2ปีนั้นเป็นเพียงเงินไม่ถึง 20% ที่ไหลมาถึงบิ๊กโจ๊กจากช่องทางต่างๆน้อยซะเมื่อไหร่ อินฟลูสายตำรวจอย่างผู้การแต้มพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยออกมาสวนหน้าบิ๊กโจ๊กตามเคย โดยชี้ว่าคดีบิ๊กต่อจะรวดเร็วว่องไวเท่าคดีบิ๊กโจ๊กได้อย่างไร เพราะคดีบิ๊กโจ๊กมีการรวบรวมพยานหลักฐานมาปีกว่าแล้วกว่าจะมาถึงตรงนี้ และวิจารณ์การร้องเอาผิดนายกรัฐมนตรีข้อหา157ก็เป็นการร้องที่ไม่มีวันจะชนะไปได้ เพราะนายเศรษฐาทวีสินสั่งการตามระเบียบเป๊ะ ก็ไม่รู้อะไรดลใจให้บิ๊กโจ๊กต้องรีบถอนการร้องนายกรัฐมนตรีอย่างไวกลายเป็นชักเข้าชักออกเสียเชิงนักเลงใต้ แม้แต่เรื่องการร้องและแฉที่มาของกรรมการปปช.บางคน ผู้การแต้มก็เตือนบิ๊กโจ๊กว่าคนที่ฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อนต่อไปจะไม่มีใครกล้าช่วยเหลือ การฟาดบิ๊กโจ๊กแรงๆของผู้การแต้มก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ไปตามข้อเท็จจริงแต่ก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังด้วยคือแม่ไม้สาวพราวเสน่ห์ก้อยรัตนาบุรพรัตน์ที่ปรากฏชื่อในหนังสือร้องเรียนของบิ๊กโจ๊กนั้น ก่อนจะมาสนิทสนมกับบิ๊กโจ๊กณวิมาน100 ล้านอย่าง 98 ไวเลตคอนโดมิเนียม ก้อยก็เคยสนิทชิดเชื้อกับผู้การแต้มด้วยเช่นกันเรียกว่าถัดจากผู้การแต้มจึงมาเป็นคิวของบิ๊กโจ๊ก บทบาทของก้อยรัตนาไม่ใช่แค่เจ้าของธุรกิจวีซ่า on Arrival ที่ผงาดในสตม.ยุคบิ๊กโจ๊กเท่านั้น แต่เป็นตัวละครสำคัญที่ผลักดันให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จัดซื้อระบบพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลยี่ห้อหนึ่งมาประจำการที่สตม.แต่เนื่องจากระบบไบโอเมตริกจากประเทศเยอรมนีมีคุณภาพดีกว่าได้รับการเชื่อถือในระดับสากลมากกว่าจึงได้รับการพิจารณาจัดซื้อ จึงเป็นที่มาของการเปิดศึกกับบิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผบ.ตร.ณ ขณะนั้น โดยทั้งบิ๊กโจ๊กและม้าใช้อย่างทนายตั้มช่วยกันสองแรงแข็งขันร้องเรียนบิ๊กแป๊ะผ่านปปช.ยัดเยียดความผิดให้บิ๊กแป๊ะจนถึงทุกวันนี้